สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมา รีวิวสกินใหม่ เป็นแบบว่าอัปเดตข่าวสารสกินใหม่แล้วก็เกี่ยวกับ Valor Pass ของเซิร์ฟไทยซีซั่นนี้นะคะ บอกเลยว่า ก็เพิ่งเคยเจออะไรก็เพิ่งเคยเจออะไรที่ขนาดนี้แปลกใหม่นะคะ คลิปนี้ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะทุกคนอ่ะอันนี้เดี๋ยวมาเปิดกับสกินแรกนะคะจะเป็นสกินตัวแอสเซนกานะคะทุกคนขั้นเทพบริการเติมเกมออนไลน์ ท่านใดนะคะที่กำลังหาร้านเติมเกม ROV หรือเกมอื่นๆนะคะ เราขอแนะนำเป็นร้านนี้เลยนะ ร้านขั้นเทพมาเดี๋ยวเรามาลองเติมเกมแล้วก็ดู rate ราคา ROV กันค่ะนี่ก็จะเป็น rate ราคาเติมเกมแบบคร่าวๆนะคะ บอกเลยว่าถูกที่สุดแล้วนะคะสำหรับร้านนี้นะ และท่านใดนะคะที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ทางร้านก็มีให้บริการนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
ตีคลิปเลยตีเลย buff ฟ้าต้องเป็นของฉันเออแกไม่รอดแน่ buff
เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่อ่ะทำไมมี skin สวยๆที่ ROV เยอะจัง
เธออยากได้ skin สวยๆ เอาไว้เล่นใช่ไหมล่ะ เราแนะนำแฟนเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 เพจนี้ของจริงมาก ของจริงนะ ผู้ติดตามต้องมากกว่า 100,000 คน โอ้โห มี skin สวยๆ ให้เลือกมากมาย แล้วก็ราคาประหยัดสุดคุ้ม โอ้โห สบายกระเป๋าตังค์มากๆเลย โอ้โห แต่ละ skin โคตรอลังการงานสร้างนะ แอดมินต้นไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ดูจากรีวิวตรงนี้
สำหรับใครที่อยากมีสกินสวยๆ เอาไว้เล่นนะ ฝากแฟนเพจแอดมินต้นไว้ด้วยนะคะ แฟนเพจนะคะจาก King of Boss นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ได้กดติดตามกันนะคะทุกคนอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสกินอาเซนกานะคะ ซึ่ง เราคิดว่าสกินอาเซนกาสกินเนี้ย ถ้า ไม่เติมปองต้นเดือนก็แจกฟรีอะแต่สกินทอนเนี่ยแจกฟรีอยู่แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีนะคะ ว่าตัวแอสเซนกานะคะจะมาในรูปแบบกิจกรรมอะไร แต่เราคิดว่าไม่น่ามีเอฟเฟกต์นะคะสำหรับแอสเซนกานะ เป็นสกินคริสต์มาสคริสใจนะคะ ประมาณนี้ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะ เข้าสู่ เนื้อหาสำคัญนะคะ เนื้อหาสำคัญก็คือคลิปนี้นะคะ เกี่ยวกับ Valor Pass นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น Valor Pass ของเซิร์ฟเวียดนามนะคะ เดี๋ยวจะให้ไปดูทีละเซิร์ฟก่อนนะ ซึ่งอ่ะจะพูดว่าไงดี ก็คือ ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะ แบบของเซิร์ฟไทยนะคะ ไม่มีให้ซื้อล่วงหน้านะคะสำหรับ Valor Pass ซีซั่นที่ 47 นี้นะคะ ส่วนเซิร์ฟเวียดนามนะคะ มีให้ซื้อล่วงหน้านะคะ ของเซิร์ฟเวียดนามจะเป็น Valor Pass ซีซั่นที่ 72 นะคะทุกคนอ่ะมาเลเวล1ของเวียดนาม อันนี้ของเวียดนามนะคะทุกคนเลเวล1จะเป็นตีมี่นะคะ 20 จะเป็นไวเน็ตนะคะ 60 จะเป็น UA นะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น แบบว่า skin ที่น่าจะมีมาให้เลือกอะประมาณนี้อะแล้วก็เวล10จะเป็นฮีโร่นะคะ30จะเป็นชิ้นส่วนอะ40เป็นฮีโร่นะคะจะมีอิลูเมียอีลินซานิสอะ แล้วก็นี่นะคะพูดว่า50จะเป็นชิ้นส่วนเหมือนกันราคาของเขานะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ400 300-400 คูปองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของเซิร์ฟไทยนะคะทุกคนว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะแฟนเพจจากเฮอร์เนอร์โซนนะคะก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ได้กดติดตามกันนะคะเป็นแฟนเพจของคนไทยที่อัปเดตข่าวสาร ROV นะคะที่แม่นที่สุดนะคะทุกคนอ่ะ บอกเลยนะคะขอเน้นย้ำอีกทีนะคะว่าเซิร์ฟไทยซีซั่นนี้ไม่มีขายล่วงหน้านะคะ ไม่มีขายล่วงหน้าปกติมันจะมีไงแบบว่า5 4 9คูปองแล้วก็อัพไปเวล30แต่ไม่มีนะเดี๋ยวรอดูกันอีกทีว่าจะมาในแบบไหนนะคะทุกคนเวล1อะตีมี่ เวล20นะคะเป็น UA แล้วก็เวล60นะคะเป็น YNET ซึ่งสิ่งที่แตกต่างกันก็คือเซิร์ฟเวียดนามเวล20นะคะจะเป็น YNET แล้วเวล60อ่ะจะเป็นน้อง UA แต่ของเซิร์ฟไทยเอา UA มาอยู่เวลที่20นะคะเดี๋ยวรอดูกันอีกทีว่า จะเป็นยังไงนะอันนี้ก็อาจจะ ยังไม่ชัวร์เพราะเราคิดว่า UA เนี่ยอาจจะเป็นเวล60นะคะแต่ เราดูกันอีกทีนะทุกคนอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะเวล25ก็จะเป็นนี้30อ่ะเป็นฮีโร่นะคะ40เป็นฮีโร่เหมือนกัน50เป็น skin แบบนี้นะคะทุกคนแต่เราแนะนำนะคะว่า เซิร์ฟอะไรนะเซิร์ฟไทยเนี่ยยังไงมันก็ไม่เหมือนเซิร์ฟเวียดนามแน่นอนนะคะเพราะว่าไทยก็คือไทยนะคะคนไทยแปลว่า อิสระนะคะทุกคน อันนี้เรามาดูคร่าวๆนะคะสำหรับการซื้อล่วงหน้าของเซิร์ฟเวียดนามนะคะทุกคนของเซิร์ฟเวียดนามก็จะมีเหมือนจะเป็นแบบ ค่าพลังมีเอฟเฟกต์มีแบบว่า skin ปะ skin UA ได้เป็นกรอบด้วยกรอบก็จะเป็นวิงวับแบบนี้นะคะทุกคน ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวอันนี้ดูของคนอื่นที่เขาซื้อล่วงหน้า เขาก็จะรับเป็นประมาณนี้เสียดายอะเซิร์ฟไทยไม่มีแบบให้ซื้อล่วงหน้าเลยอะทุกคนเนี่ย อันนี้เป็นของชาวเวียดนามนะคะที่เขาซื้อล่วงหน้า ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Valor Pass เดี๋ยวถ้า เขาเปิดขายเนี่ยจะรีวิวให้ดูกันอีกทีซึ่ง RV อ่ะเหมือนแบบตั้งแต่ช่วง วันที่แบบปลายเดือนอะแทบไม่มีกิจกรรมร้านค้าอะไรมาเลยนะปกติจะมาทุกวันแบบร้านค้าพเนจรร้านแบบวงแหวนอะไรเงี้ยเหมือนไม่มาเลยนะคะเหมือนเขาบอกว่าช่วงเนี้ย RV เขาเน้นเป็นกิจกรรม skin พี่เอกอะทุกคนเพราะว่า อยากให้ทุกคนได้ skin พี่เอกอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะคะสำหรับสกินใหม่น้องอีลินนะคะ จากอัปเดตจากแฟนเพจ Turner Zone นะคะ อัปเดตยังไม่ถึง24ชั่วโมงเลยอ่ะเพิ่งมาใหม่ๆนะคะ เป็นสกินใหม่ตัวน้องอีลินประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว รอดูกันอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะหากใครชอบฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เราการเยอะๆด้วยนะคะ ทุกคนไว้ถ้ามีข่าวสารเกี่ยวกับแอสเซนกาหรือว่าอีลินอะไรเพิ่มเติมจะมาอัปเดตให้ดูนะคะแอสเซนกามีแววมาว่าอาจจะเป็นสกิน Miracle หรือเปล่าเราดูอะไรก็เกิดขึ้นได้ คลิปนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวจะมารีวิว Valor Pass ให้ต้นเดือนนะคะ แล้วคิดว่าต้นเดือน RV เดือนหน้านี่แหละ อีกไม่กี่วันนะคะ กิจกรรมน่าจะเริ่มทยอยเข้าแล้วแหละสำหรับใครที่เป็นสายกิจกรรมแบบเรานะคะทุกคน ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ